สวัสดีครับท่านที่กำลังชมคลิปนี้นะครับคลิปนี้ก็จะมาแนะนำในเรื่องของแผนการตลาดของ Snapbox หรือว่า digitpush นะครับผมเชื่อว่าทุกคน ปัจจุบันนะครับคนใช้มือถือกันเยอะมากเพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยมือถือมีประโยชน์มหาศาลเลยนะครับผมจึงให้คำนิยามที่ว่า มือถือครอบจักรวาลนะครับเรามาดูกันว่ามือถือครอบจักรวาลอย่างไรนะครับเราต้องมาดูในเรื่องของวิวัฒนาการก่อนนะครับในเรื่องของระบบดิจิตอลนะครับที่เกิดขึ้นในโลกใบนี้นะไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทย ยุคนี้นะครับมือถือนี่มีประโยชน์มากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำธุรกรรมการเงินนะครับเรื่องของการสั่งซื้อสินค้าหรือว่าอาหารหรือว่าการขนส่งนะครับก็จะมีเกี่ยวกับระบบเทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องของระบบดิจิทัลนะครับ และก็เรื่องของการช้อปปิ้ง หรือว่าในเรื่องของการสื่อโฆษณาต่างๆก็มาอยู่ในมือถือกัน ค่อนข้างจะเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดังนั้นวันนี้นะครับเราจึงเห็นเห็นความสำคัญในส่วนของมือถือเพราะมีบุคคลท่านหนึ่งที่ท่านได้กล่าวไว้ว่านะครับอย่างบิลเกตเนี่ยท่านบอกไว้ว่า ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะครับที่เขาพูดว่าถ้าธุรกิจของคุณไม่ได้อยู่บนอินเทอร์เน็ต ธุรกิจของคุณอาจจะอยู่ไม่ได้ก็ได้นะครับหรือว่าเลิกกิจการไป นะครับเพราะบิลเกตก็คือเป็นผู้ก่อตั้ง Microsoft หรือว่าคอมพิวเตอร์ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้แหละครับ เขาคิดก่อนล่วงหน้านะฮะ ดังนั้นสิ่งที่เขาพูดไว้มันเป็นเรื่องจริงนะครับมาดูในเรื่องของวิวัฒนาการกันครับว่ามันเรื่องจริงเกิดขึ้นได้อย่างไร ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับการไปมาหาสู่กันการบอกข้อมูลข่าวสารกันก็ต้อง ไปคุยนะฮะโดยตรงกับผู้ที่เราต้องการให้เขารู้เรื่องนะครับคือการบอกต่อ และต่อมาก็มีการมีสื่อหนังสือพิมพ์นะสิ่งพิมพ์ต่างๆที่ออกมานะครับที่มีการสื่อสารกัน และต่อมาในปี สองพัน ก็ในเรื่องของการมีในรูปแบบของทีวีวิทยุนะครับเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องทำให้ผู้คนเข้าถึงมากขึ้นนะครับเพราะจะได้เห็นภาพและเสียง และยุคปัจจุบันนี้คือยุค สองพันสิบ นะครับซึ่งเป็นยุคที่ทุกคนนะครับอยู่กับโลกโซเชียลมีเดียหรือว่าโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับดังนั้น ทุกคนวันนี้นะครับได้เปลี่ยนบริบทของตัวเองนะครับ อาอาจจะบางคนแทบจะไม่ดูทีวีเลยเพราะดูในมือถือดูได้หมดเลยนะทุกเรื่องราวข่าวสารต่างๆเสพได้หมดนะครับผ่านสื่อเว็บไซต์ต่างๆหรือแอปพลิเคชันต่างๆนี่คือคือสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงกับผู้คนในปัจจุบัน ดังนั้นจึงมีสื่อโซเชียลต่างๆเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็น Facebook Google YouTube นะฮะ Twitter ไลน์ และอื่นๆอีกมากมายเยอะแยะนะครับ เอามาใช้ทำอะไรครับ ก็เราใช้ในการโหลดภาพส่งภาพส่งวิดีโอไลฟ์สด ขายสินค้ากันนะครับ ส่งข้อความส่งวิดีโอหากันแชทกันพูดคุยกัน หรือว่าจะเป็นธุรกรรมการเงินช้อปปิ้งจากส่วนตัวหรือกลุ่มต่างๆนะครับ ดูหนังฟังเพลงและอื่นๆด้วย นี่คือเราใช้ทุกวันนะครับ ทุกวันนี้แทบจะหลายคนนะครับ อย่างผมเนี่ยติดอยู่กับโทรศัพท์ทั้งวันเลยนะครับ ไม่น้อยกว่าไม่น้อยกว่านะครับ ไม่น้อยกว่าสี่ชั่วโมงนะครับ แต่ละวันนะฮะดังนั้นจึงมีผู้คนนะครับที่สร้างโอกาสขึ้นมา ดังตัวอย่างนี้นะครับ คนที่สร้าง Facebook คือมาร์ค ซักเกอร์เบิร์กนะครับ จริงๆก็ชื่อเนี่ยมาร์ค เอเลียตนะเอเลียต ซักเกอร์เบิร์กนะนามสกุลเขา <laughs> แต่เราเรียกสั้นๆว่ามาร์ค ซักเกอร์เบิร์กนะครับ ซึ่งเป็นผู้เริ่มต้นในการเป็นเจ้าของ Facebook ง่ายๆนะจนทุกวันนี้นะดูนะตั้งแต่ปี สองพันสี่ ตอนนี้ปี สองพันยี่สิบ เนี่ยเขาร่ำรวยขนาดไหนนะฮะมหาศาลเลย เขาได้ยังไงครับ ได้จากสื่อโฆษณาต่างๆนะครับ ที่เกิดขึ้นมาไม่ว่าจะเป็น Facebook เนี่ย Facebook ดูนะครับว่าปี สองพันยี่สิบ เนี่ยเขามีองค์กรหรือว่ามี user ที่คนเข้าไปใช้นี่เขาเนี่ยกว่า สองพัน สองพัน ล้านนะ สองจุดแปด พันล้าน user อยู่คนนะฮะนะครับ แล้วก็ได้ค่าโฆษณานี่กว่า แปดสิบหก พันล้านเหรียญสหรัฐอ่าหรือว่าจะเป็น YouTube ก็ สองจุดหนึ่ง พันล้านอ่าหรือว่าจะเป็นอ่ารายในส่วนของรายได้ก็ ยี่สิบ พันล้านนะ Instagram TikTok พวกนี้ นี่คือตัวอย่างนะครับที่เขาสามารถสร้างรายได้จากการโฆษณาในสื่อโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับ ซึ่งก็มีผู้คนนะครับที่สามารถเข้าไปสร้างรายได้จากในกลุ่มเหล่านี้นะกลุ่มคนที่สามารถสร้างรายได้ได้อย่างไรนะครับ คนนี้เขาก็จะเข้าไปในเรื่องของสร้างช่องอย่าง YouTube สร้างช่อง Facebook ไปไลฟ์แล้วก็ไปแชร์ไปอะไรต่างๆนะครับ หรือว่าจะเป็น Instagram หรือว่า TikTok นะก็จะมีผู้คนที่สามารถทำเงินได้ในส่วนนี้นะครับ มีรายได้เยอะมากนะจากส่วนนี้เพราะเขาเป็นผู้สร้างคลิปวิดีโอสร้างคอนเทนต์สร้างสื่อต่างๆนะฮะแล้วเขาก็จะจ่ายมา ดังนั้นเขาจ่ายในคนกลุ่มนี้ก็คือต้องใช้ความสามารถเฉพาะตัวเฉพาะกลุ่มคนนะครับ ที่สามารถทำได้ คนทำได้ก็มีช่องมี YouTube มีคอนเทนต์ของอะไรต่างๆ นี่สามารถสร้างได้เอง เขาก็มีรายได้ครับ แต่คนที่ไม่มีความสามารถก็ไม่มีรายได้ครับ แต่เราเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างรายได้ของเขา แต่วันนี้ที่ผมจะพูดถึงคือสิ่งใหม่ที่จะเกิดขึ้นกับทุกคนเลย คือ Snapbox Snapbox คือน้องใหม่ครับ ที่เป็นแอปพลิเคชัน ที่ท่านสามารถเข้าไปแชทเข้าไปโหลดภาพให้กับเพื่อนๆได้นะครับ ซึ่งร่วมกับ Digitpush Digitpush เป็นเว็บไซต์นะครับ การตลาดที่จะมาทำการประมวลผลการแบ่งรายได้รางวัลต่างๆ ให้กับเพื่อนสมาชิกหรือว่าผู้คนที่ต้องการเข้ามาร่วมนะครับ เดี๋ยวเขาจะทำอะไรนั้นเดี๋ยวฟังต่อไปนะนะครับ ซึ่งเป้าหมายของ Snapbox กับ Digitpush ที่เขาจะทำร่วมกันใน หก เดือนแรกนะครับ ก็คือมี สี่ ประเทศนะครับ ที่เขาจะเปิดใน สี่ ประเทศก็จะมีฟิลิปปินส์ไทย เวียดนาม และก็อินเดีย ซึ่งทั้ง สี่ ประเทศนี้เปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่ผมทำคลิปนี้เปิดแล้วนะครับ ดังนั้นเป็นโอกาสกับผู้คนที่จะสามารถสร้างเข้ามาสร้างรายได้กับที่นี่แบบเริ่มต้นแบบฟรีๆอ่าเริ่มต้นยังไงครับ มาดูก่อนนะครับว่า Snapbox คืออะไร ถ้าท่านใดเคยเล่น Instagram นะครับ หน้าตา Snapbox จะคล้ายๆกันนะครับ แบบนี้นะฮะคือหน้าจอถ้าท่านยังไม่เป็นสมาชิกก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะฮะ แล้วเราจะสามารถสร้างรายได้จากส่วนนี้ได้อย่างไร มาดูกันนะครับ ในระบบหรือว่ารูปแบบของการสร้างรายได้ที่นี่นะครับ มี สี่ ช่องทางด้วยกันให้กับทุกคนที่เข้ามาแบบฟรีๆนะครับ ไม่เสียตังค์ จะมีรายได้อยู่ สี่ ช่องทางนะครับ คือเป็นรางวัลนะครับ หนึ่ง รางวัลส่วนตัว สอง รางวัลจากการแนะนำเพื่อน หก ชั้นเลยนะ และ สาม นะครับ รางวัลจากการถอนเงินนะมีการถอนมีรายได้ด้วยนะครับ และ สี่ รางวัลทั่วโลก ทีนี้เราจะมาดูแต่ละรางวัลกันนะครับว่าเมื่อเราเข้ามาร่วมเนี่ย การเริ่มต้นเข้ามาร่วมเริ่มเริ่มยังไงนะครับ การเริ่มต้นที่นี่ท่านไม่ต้องเสียตังค์นะครับ เริ่มต้นแบบฟรีๆนะฮะ แต่ท่านต้องมีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปนะครับ และต้องใช้ Gmail ในการลงทะเบียนในการสมัครนะครับ Gmail นี้เราจะใช้ หนึ่ง Gmail และเชื่อมระบบกันอยู่ สาม ส่วนด้วยกันนะครับ แต่วันนี้ผมจะพูด สอง ส่วนก่อนแล้วกัน คือในส่วนของ Digitpush ท่านต้องการที่จะมาร่วมก็คือเพียงท่านดาวน์โหลด อ่า คลิกผ่านลิงก์ของเพื่อนท่านที่ส่งให้นะครับ ของเพื่อนที่ส่งให้ แล้วท่านก็สามารถลงทะเบียนได้ที่ Digitpush นะนะครับ เมื่อท่านลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยนะครับ ท่านก็ไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Snapbox มานะเสร็จแล้วก็นำสองระบบนี้ทั้ง Digitpush และก็ Snapbox เอามาเชื่อมกันนะครับ ก็จะมีขั้นตอนในการเชื่อมนะครับ พอเชื่อมกันเสร็จนะครับ ระบบก็จะให้เราสามารถที่จะไปรับเหรียญฟรีเลยนะครับ คือ สิบ ดี พี หนึ่ง สิบ ดอลลาร์ฟรีๆเลยนะครับ แล้วทีนี้ การเริ่มต้นมาดูการเริ่มต้นรับรางวัลนะครับ การเริ่มต้นคือที่นี่นะครับให้รู้กันก่อนนะครับ หนึ่ง ดี พี หรือว่า หนึ่ง Digitpush เนี่ยเท่ากับ หนึ่ง ยู เอส ดี นะครับ หรือ หนึ่ง ดอลลาร์นั่นเองนะครับ เพื่อความเข้าใจ นะฮะทีนี้ในการเริ่มต้น ตามตัวอย่างนะครับ เมื่อท่านเข้ามากดรับในเรื่องของ ดี พี ฟรีนะครับ ส่วนนี้นะครับอธิบายบางคนเข้าไปแล้วกดแล้วไม่เห็นเหรียญระบบจะทำการ จัดการซื้อให้อัตโนมัตินะครับ แต่ท่านเข้าไปฟรีนะ แต่ระบบเขาจะจัดการอัตโนมัติ แล้วท่านเพียงทำภารกิจ ทุกวันนะครับ วันละครั้งนะครับ ท่านจะได้ครั้งละ ศูนย์จุดสามหนึ่ง ดี พี ทุกวันนะครับทำแค่นี้ วันหนึ่งทำไม่เกิน สิบ นาทีนะ ถ้าคนใหม่ถ้าคนเก่าใน สาม นาทีเสร็จนะครับ ท่านก็จะได้รางวัลทั้งหมดนะครับ สี่สิบ ครั้งก็คือ สิบสองจุดสี่ ดี พี หรือเหรียญนั่นเอง นะครับ ต่อมา ในส่วนของขั้นตอนการทำภารกิจครับ การทำภารกิจก็คือให้ท่านไปทำภารกิจที่ Snapbox ครับ ทำภารกิจก็คือโหลดภาพครับ โหลดภาพอะไร โหลดภาพสินค้าของท่านเอง หรือโหลดภาพที่ท่านไปท่องเที่ยวอะไรก็แล้วแต่ เหมือนที่ท่านเคยโหลดไปโพสต์ในโซเชียลอื่นๆ ไม่แตกต่างกันครับ หรือท่านขายสินค้าก็เอาสินค้าท่านมาโพสต์ ท่านมี ธุรกิจส่วนตัวก็เอามาโพสต์ได้นะครับ ในส่วนนี้ แล้วก็ไปกดไลค์ให้เพื่อนอยู่ใน Snapbox นะฮะ กดไลค์ให้เพื่อนสักสิบคนนะครับสิบคนนะขั้นต่ำนะครับ เมื่อท่านกดเรียบร้อยนะครับ ท่านก็กลับไปที่ Digitpush นะครับ เพื่อไปยืนยันการทำภารกิจแต่ละวันนะ ถ้าท่านไม่ยืนยันภารกิจคือไม่จบครับ เมื่อท่านยืนยันเสร็จเรียบร้อย ท่านก็จะได้รับ เหรียญทุกวันนะครับ ทีนี้ รางวัลภารกิจข้อที่หนึ่งอ่าหนึ่งคือรางวัลการทำภารกิจส่วนตัวนะครับ ข้อหนึ่งมาดูข้อหนึ่งกัน ข้อหนึ่งก็คือแพ็กเกจนะครับ แพ็กเกจนี้ท่านสามารถมีรายได้จากแพ็กเกจคือจากสี่ช่องทางทั้งหมดนะครับ ท่านสามารถเอารายได้ทั้งหมด เพื่อที่จะมาซื้อแพ็กเกจนี้ได้ อ่าผมจะไล่เรียงจากแพ็กเกจที่หนึ่งคือแพ็กเกจฟรีก่อนนะครับ แพ็กเกจฟรีก็คือเมื่อท่านเข้ามานะครับ ท่านรับฟรี สิบ ดี พี อ่าอันนี้ท่านไม่ต้องจ่ายตังค์นะครับ สิบ ดี พี เสร็จ ท่านทำภารกิจนะครับ ครบ สี่สิบ ครั้งท่านจะได้ สิบสองจุดสี่ ดี พี แต่ถ้าหาก ท่าน ไปแนะนำคนนะครับ ไปแนะนำเพื่อนฝูงส่งต่อไปเรื่อยๆนะครับ องค์กรท่านขยายใหญ่โต ท่านมีรายได้มี ดี พี เพิ่มขึ้นนะครับ ท่านก็สามารถนำ ดี พี นั้นมาซื้อแพ็กเกจเพิ่มได้นะครับ เป็นแพ็กเกจร้อย ทีนี้ถ้าท่านมาซื้อแพ็กเกจร้อยเนี่ยครับ ท่านทำภารกิจ สี่สิบ วันเหมือนเดิมนะ แต่รายได้วันท่านจะเพิ่มขึ้นนะ เป็นวันละ สามจุดสองห้า ดี พี ดังนั้นท่านก็จะมีถึงถ้าครบ สี่สิบ วันก็คือ หนึ่งร้ อยสามสิบ ดี พี นั่นเอง ดังนั้นถ้าท่านสะสม องค์กรสะสม ดี พี ไปเรื่อยแล้วก็ขยายองค์กรไปเรื่อยนะครับ จนท่านมี ดี พี เพิ่มขึ้นท่านก็สามารถเอามาอัปเกรดหรือว่าซื้อแพ็กเกจเพิ่มได้ นะครับถ้าหากว่าท่าน ถึงแพ็กเกจที่ วี ไอ พี นะครับ หนึ่งหมื่น เหรียญเนี่ย ท่านจะมีรายได้ต่อวันนะครับ สามร้อยห้าสิบ ดี พี ต่อวันเลยนะครับอ่าถ้าครบ สี่สิบ วันก็คือ หนึ่งหมื่นสี่พัน ดี พี นะครับในการทำทุกแพ็กเกจ จะครบ สี่สิบ วันนะครับแต่ในระหว่างที่ท่านทำภารกิจอยู่นั้นนะครับถ้าหากยังไม่ครบ สี่สิบ วันท่านสามารถซื้อแพ็กเกจใหม่เพิ่มได้นะครับสมมติว่าถ้ามีแพ็กเกจสิบท่านก็ซื้อแพ็กเกจร้อย ห้าร้อย พัน ห้าพัน หมื่นได้นะครับ และก็การทำภารกิจก็ทำวันละเท่าเดิมนะครับไม่ได้เพิ่มนะทำเท่าเดิมนะฮะท่านจะมี สิบ ดี พี หรือว่า หนึ่งร้อย ดี พี ท่านก็ได้รับจนกว่าจะครบ สี่สิบ ครั้งนะครับ ทีนี้มาดูในส่วนที่สอง รางวัลจากการแนะนำ เมื่อท่าน สมัครเรียบร้อยลงทะเบียนเรียบร้อยท่านจะได้ลิงก์ครับทุกคนจะมีลิงก์นะฮะ ทีนี้เมื่อท่านแชร์ลิงก์ไปแชร์ลิงก์ท่านไปนะครับตามตัวอย่างนี้ทุกคนก็จะได้ฟรีมา สิบ ดี พี นะครับท่านสามารถแนะนำมีรายได้จาก ดี พี ที่เขาทำภารกิจนะครับถึง หก ชั้น นะฮะทุกคนทำภารกิจส่วนตัวก็จะได้ ศูนย์จุดสาม ดี พี ส่วนชั้นถัดไปนะครับชั้นที่หนึ่งถึงชั้นที่หกเนี่ยเขาทำภารกิจ ก็เราก็จะได้ สองเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ละชั้น ทีนี้มาดูในรายละเอียดกันครับว่า ในการแนะนำเนี่ยเราแนะนำตรงได้ไม่จำกัดนะครับดังนั้นในการสมัครเพียงหนึ่ง user ก็เพียงพอแล้วนะครับหนึ่ง user เท่านั้นนะท่านสมัครหนึ่ง user ท่านแนะนำได้ไม่จำกัดนะครับ เป็นสิบเป็นร้อยเป็นพัน ก็แล้วแต่ท่าน เพราะอะไรครับ เพราะท่านจะมีรายได้ตรงนี้นะครับ คนที่ท่านแนะนำตรงชั้นที่หนึ่งเนี่ยเขามีรายได้เท่าไหร่ รายได้เท่าไหร่นะครับ เราจะได้ด้วย สองเปอร์เซ็นต์ จากรายได้ของเขา ดังนั้นวันนี้ถ้าเรายิ่งชวนคนเยอะๆเราก็จะมีรายได้และช่วยให้เขามีรายได้เราก็ยิ่งมีด้วย นะครับแล้วชั้นที่หนึ่งเขาก็จะไปนำชั้นที่สองเอง เราก็จะมีรายได้จากชั้นที่สองด้วยนะครับชั้นที่สองก็ไปนำชั้นที่สามเราก็มีรายได้ด้วย สองเปอร์เซ็นต์ และชั้นที่สามไปนำชั้นที่สี่เราได้ด้วย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ และชั้นที่สี่นำชั้นที่ห้าชั้นที่ห้าแนะนำชั้นที่หกเรามีได้ด้วย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นี่คือยิ่งขยายองค์กรยิ่งแตกไปท่านยิ่งมีรายได้ครับ ทีนี้เมื่อท่านมีรายได้แล้วนะครับ ท่านต้องการถอน สามารถถอนได้แลกเปลี่ยนได้ที่ ซี ทู ซี นะครับ เมื่อมีคนถอนในการถอนถอนขั้นต่ำอยู่ที่ ยี่สิบห้า ดี พี นะครับ หรือ ยี่สิบห้า เหรียญ ดังนั้นเมื่อท่านจะถอนแต่เงื่อนไขในการถอนก็คือ ถ้าหากว่าท่านไม่ได้นำใครเลย ค่าธรรมเนียมการถอนอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของในการถอนนะครับ ถ้าท่านแนะนำ สาม คนขึ้นไป สาม user ท่านก็จะได้จ่ายค่าธรรมเนียมถูกลงนะครับ เหลือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าท่านได้นำ หก คนนะครับ ค่าธรรมเนียมก็ถูกลงนะครับ เหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะที่นี่ต้องการให้ท่านขยายองค์กร ขยาย user นะครับ แล้วท่านก็สามารถที่จะค่าธรรมเนียมก็ถูกลงด้วย แต่ถ้าหากว่าวันนี้ตัวท่านเองนะครับ มีแพ็กเกจที่ หนึ่งร้อย ดี พี นะครับ และแนะนำเพื่อน สอง คน หนึ่งร้อย แพ็กเกจนะ ท่านก็จะได้ค่าธรรมเนียมถูกลงอีกเหลือ ยี่สิบแปด นะครับ แล้วก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ค่าธรรมเนียมลดลงเรื่อยๆตามแพ็กเกจของท่านเองนะครับ ทีนี้ค่าธรรมเนียมทั้งหมดเขาจะไปไหน บริษัทไม่ได้เอาไปคืนนะครับ ค่าธรรมเนียมก็คือจะเอากลับมาจ่ายให้กับพวกเรานะครับ สองรูปแบบ สอง สองแบบนะครับ แบบที่หนึ่งก็คือแบ่งให้กับชุมชนใน หก ชั้นใต้องค์กรเรานะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ และรางวัลทั่วโลกอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทีนี้มาดูในส่วนของเงินปันผลชุมชนก่อน อ่า การปันผลชุมชนก็คือหากว่ามีคนมีการถอนเงิน ระบบนี้จะคำนวณเป็นรายวันนะครับ เป็นรายวันทุกวันนะครับ ถ้ามีคนถอนระบบจะคำนวณให้เลยนะครับ ถ้ามีคนถอน หนึ่งพัน ดี พี สมมติว่าคูณด้วย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หากค่าธรรมเนียม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ สองร้อย ดี พี สองร้อย ดี พี เขาจะแบ่งนะครับ แบ่งเป็น สอง ส่วน ส่วนอีกส่วนหนึ่งเขาเรียกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เอาไปปันผลทั่วโลกนะครับ แปดสิบ ดี พี แล้วในส่วน หกสิบเปอร์เซ็นต์ เงินปันผลไปที่ชุมชนของเราหรือว่า หก ชั้นของเรานะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ดี พี ดังนั้นวันนี้นะครับ ถ้าหากว่าชั้นที่หนึ่งของท่าน อ่า ผมยกตัวอย่างนี้มาให้ดูนะ ถ้าชั้นที่หนึ่งท่านถอนอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ดี พี ท่านจะได้ถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากการถอนของเขานะครับ ตามตัวอย่างนี้นะ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยยี่สิบ ดี พี เท่ากับ สี่สิบสอง ดี พี เห็นไหม ดังนั้นถ้าชั้นที่หนึ่งถอนเราได้ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าชั้นที่สองถอนเราได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ชั้นที่สามถอนเราได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ชั้นที่สี่ถอนได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ชั้นที่ห้าที่หกถอนเราได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ จากการถอนของเขานะครับ ทีนี้ดูในข้อที่สาม เงินปันผลจากการถอนเนี่ย อย่างตัวอย่างนี้นะครับ สมมติว่า วันนั้นมีคนถอน ยี่สิบห้า ดี พี ยี่สิบห้า เหรียญนะ แต่นี้เราจะยกตัวอย่างให้ดูว่า สมมติว่าท่านขยายองค์กรไปเพียงแนะนำหกคน สมมตินะแนะนำเพียงหกคนนะ ถ้าหกคนเนี่ย เขาไปแตกหกคนชั้นที่หนึ่งนะ ถ้าถอนพร้อมกันเนี่ย เราจะได้จากการถอนเขาคนละ หนึ่งจุดห้าเจ็ด ดี พี เราจะได้ถึง เก้าจุดสี่ห้า เหรียญนะ นี่ถ้าเขาถอน นะครับ แต่ทีนี้ถ้าเขาถอนวันนั้นเนี่ยมันจะแตกไปอย่างนี้นะครับ ชั้นที่หนึ่งถึงชั้นที่หกเนี่ย มันจะแตกไปถึงรวมถึง ห้าหมื่นห้าพันเก้าร้อยแปดสิบหก user เลยนะ เห็นไหมครับ อันนี้คือตัวเลขกลมๆนะครับ ท่านมีโอกาสจะได้รับต่อวันนะครับ ถึง หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยสิบเจ็ด ดี พี ต่อวัน อันนี้จากการถอนเพียง ยี่สิบห้า เหรียญ แต่ถ้าถอนมากกว่านั้นก็ได้เยอะกว่านั้น นี่ก็คือในส่วนของรางวัลที่จะได้รับนะครับ ทีนี้มาดูในรางวัลของข้อที่สี่กัน เรียกว่ารางวัลจากการปันผลทั่วโลกนะครับ มี หก ตำแหน่งนะครับ มีบรอนซ์ มี silver gold diamond crown ambassador นะครับ อันรางวัลนี้เรียกว่า เป็นข้อที่สี่ นะฮะ แต่ในการจะรับรางวัลข้อนี้ให้มาดูอันนี้ อันนี้คือส่วนสำคัญครับ เขาเรียกว่าเป็น Social Point Social Point หรือว่า เอส พี การที่เราจะได้ Social Point จากเพื่อนก็คือ เราต้องแนะนำเพื่อนให้เชื่อมระบบเข้าด้วยกัน สองอย่างนะครับ ก็คือ หนึ่ง เชื่อมระหว่าง Snapbox กับ Digitpush เข้าด้วยกัน ถ้าเราเชื่อมนะครับ เมื่อเราแนะนำคนไปเนี่ย ฉันแนะนำตรงระบบจะแจ้งมาเลยนะครับ แนะนำตรงมีใครบ้าง มีเชื่อมหรือไม่อย่างไรนะครับ ฝั่งขวาคำว่า Social Point เนี่ยก็คือมีการเชื่อม ฝั่งซ้าย Member เนี่ยก็คือ เป็นรวมทั้งหมดที่ท่านแนะนำในกลุ่มของท่านนะครับ แต่เชื่อมกี่คนระบบจะแจ้งมาอย่างนี้ มีผลต่ออะไรครับ การเชื่อมนี้ มีผลต่อการขึ้นตำแหน่งนะครับ เพราะว่าระบบจะมีการขึ้นตำแหน่ง โดยการนับจาก เอส พี ไม่ใช่ User นะครับ เอส พี นะครับ อ่า ก็คือเขาจะนับ ฝั่งซ้าย อ่า ฝั่งสีเหลือง กับสีฟ้านี่นะครับ นะ เป็น เอส พี เล็กกับ เอส พี ใหญ่ เพื่อที่จะขึ้นตำแหน่ง ระบบก็จะเฉลี่ยให้โดยอัตโนมัตินะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของตำแหน่ง ตำแหน่งรายได้ของข้อที่สี่นะครับ เรียกว่าตำแหน่งทั่วโลก มาดูตำแหน่งเริ่มต้นเรียกว่าตำแหน่งบอล ตำแหน่งนี้นะครับ เพียงท่านแนะนำเงื่อนไขนะ แนะนำตรง ยี่สิบ เอส พี นะ นะครับ ดู เอส พี นะครับ แล้วก็รวม ยี่สิบ เอส พี ท่านก็ขึ้นตำแหน่งบอลละ ท่านจะได้รับ ห้าเปอร์เซ็นต์ จากการขึ้นตำแหน่งจำนวนขึ้นตำแหน่งนะครับ ทั่วโลกนะฮะ จากการถอนวันนั้น ท่านได้ด้วย ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ รับรายได้ สี่สิบ วันตามแพ็กเกจนะ ส่วนตำแหน่งต่อมาเรียกว่าตำแหน่ง Silver ตำแหน่งนี้ก็คือแนะนำตรง ยี่สิบ เหมือนกันนะครับ และท่านในทีมท่าน หก ชั้นนะครับ ในทีมท่านรวมนะฮะชั้นถัดจากท่านลงไปจากจากท่านลงไปนะฮะในจากท่านลงไปรวมนะ รวม เอส พี นะระบบจะรวมมาให้ให้ไปดูในระบบนะครับระบบรวมให้เลย ถ้าสองครบสองร้อย เอส พี ท่านขึ้นเป็นตำแหน่ง Silver ครับ ท่านจะได้ สิบเปอร์เซ็นต์ จากการขึ้นโดยไม่จำกัดจำนวนนะครับ ขึ้นกี่คนก็ได้ครับตำแหน่ง Silver ท่านก็ได้รับในส่วนของ สี่สิบ วันตามแพ็กเกจเหมือนเดิม แต่ช่วงนี้มีโปรโมชั่นนะครับ แต่ที่ท่านดูคลิปไม่รู้หมดหรือยังนะ ถ้าท่านยังไม่หมดนะครับ ท่านก็รับไปเลยนะ ระบบจะขึ้นได้เลย ถ้าท่านครบใน สามพัน คนแรกนะครับ ถ้าท่านติดใน สามพัน ท่านก็จะได้ในส่วนของ ดี พี หนึ่งร้อย ดี พี ฟรีเลยนะครับ เป็นแพ็กเกจฟรี นะมาดูต่อไปในส่วนของตำแหน่งโก ตำแหน่งนี้นำตรง ยี่สิบ เอส พี นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ เอส พี เล็กกับ เอส พี ใหญ่ นะให้ท่านดู เอส พี นะครับคำว่า เอส พี ระบบให้ดูในแต่ละช่องนะฮะ เอส พี เล็กคือ สี่พัน เอส พี ใหญ่คือ หนึ่งหมื่นหกพัน ท่านก็ขึ้นตำแหน่งไปโกนะครับ ก็จะได้รับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จาก การถอนทั่วโลกทุกวันเหมือนกันนะครับ ทุกตำแหน่งนี้ได้ทุกวันนะ การขึ้นตำแหน่งไม่จำกัดนะครับ ขึ้นได้หมด เพียงแต่ว่าถ้าหากว่าท่านติดหนึ่งในพันคนแรก ท่านจะรับแพ็กเกจฟรี ห้าร้อย ดี พี นะครับ หนึ่งแพ็กเกจ ต่อมาตำแหน่ง Diamond ตำแหน่งแนวตรงเหมือนเดิมนะครับ ยี่สิบ แต่ดูเล็กนะฮะ เล็กอยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน ใหญ่อยู่ที่ แปดหมื่น นะครับ ท่านจะขึ้นตำแหน่ง Diamond ท่านก็ได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า จากการถอนทั่วโลกนะครับ และการขึ้นตำแหน่งนี้ไม่จำกัดเหมือนกันนะครับ ข้อสำคัญคือถ้าวันนี้ท่านติด หนึ่งในสามร้อย แรกคนแรกนะครับ ท่านจะได้แพ็กเกจ หนึ่งพัน ฟรีเลยนะครับ และตำแหน่ง Crown ยี่สิบ นะครับ เอส พี เหมือนกัน ท่านก็เนี่ย อ่า เอส พี เล็ก หนึ่งแสน เอส พี ใหญ่ สี่แสน นะครับ ท่านจะได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ การขึ้นตำแหน่งไม่จำกัดนะครับ แต่หากว่าท่านติด สามสิบ คนแรก ท่านจะได้แพ็กเกจ ห้าพัน ดี พี นะครับ ฟรีๆเลย และตำแหน่งสูงสุดตำแหน่ง Ambassador ครับ แนะนำตรงเหมือนเดิมนะครับ เล็ก สองแสน ใหญ่ แปดแสน นะครับ ท่านได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ และถ้าหากว่าท่านติดโปร สาม คนแรกนะครับ ท่านก็จะได้ หนึ่งหมื่น ดี พี ฟรีๆเลยนะครับ ทีนี้มาดูว่าตัวอย่าง นี่คือในส่วนของ อ่ารางวัลทั่วโลกนะครับ นี่วันที่ สิบห้า เดือนสอง นะครับ ตำแหน่ง Silver จะมีรายได้เท่านี้ที่เขาแบ่งมานะครับ นี่คือยกตัวอย่างให้ดู แต่ทีนี้มาดูว่ารูปแบบในการปันผล ทั่วโลกเขาจะตัวอย่างอย่างนี้ สมมติว่าตัวท่านเอง อยู่ในตำแหน่ง Silver นะครับ ถ้าหากว่าวันนั้นมีคนถอนอยู่ที่ หนึ่งหมื่น คูณด้วย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ สองพัน ดี พี เนาะที่เขาหักค่าธรรมเนียมมาแล้ว ทีนี้เมื่อผ่าน ซี ทู ซี มาเนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปันผลทั่วโลกก็คือ ในส่วนของ <coughs> ปันมาเนี่ยก็คือ แปดร้อย ดี พี ถูกไหม แล้วเขาก็จะมาจัดการให้กับตำแหน่ง Silver คือ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ แปดสิบ ดี พี แปดสิบ ดี พี ก็จะมาจัดหารกันว่ามี Silver เท่าไหร่ก็หารไป นะครับ แต่ถ้าหากว่า ท่านคนเดียวก็คูณด้วย แปดสิบ คูณ สาม ถ้า สามสิบ วันก็คือตกไป สองพันสี่ร้อย ดี พี นะ แต่ในอนาคตไม่มีใครรู้หรอกครับว่าจะมีการถอนวันละเท่าไหร่ ถ้าวันละเป็นแสน ดี พี ถ้าก็ เท่ากับ แปดพัน นะครับ พอ แปดพัน ก็จะหักมาให้กับ Silver นี้ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ แปดร้อย ดี พี อะไรจะเกิดขึ้นครับ ถ้าท่านคนเดียวก็ล่อไป สามสิบ วันก็ สองหมื่นสี่พัน ต่อเดือนนะ อันนี้เป็นดอลลาร์ ขั้นตอนในความสำเร็จนะครับ เพียงท่านวันนี้นะครับ ท่านก็ทำภารกิจทุกวันนะครับ อย่าลืมนะ ทำให้ครบทุกวันแล้วก็ยืนยันด้วย เสร็จแล้วก็เข้าร่วมประชุมนะครับ เข้าร่วมประชุม แนะนำเพื่อนส่งต่อนะครับ ตัวท่านเองต้องอย่างน้อย ยี่สิบ user นะครับ แล้วก็ชวนกันเข้าประชุมนะครับ เพื่อเรียนรู้ส่งต่อในรูปแบบที่ถูกต้อง และวันนี้ท่านก็จะได้รับความสำเร็จแน่นอนนะครับ เชื่อว่าทุกคนต้องประสบความสำเร็จ วันนี้เรามาจับมือกัน พร้อมเดินไปพร้อมกันครับ สู่ความสำเร็จกับ Snapbox และ Digitpush ครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ